ตื่นเวอาเขาไม่ย,ยุง่งกับยาดานก็มีสือออกไปมสือเขาทนยาสื่อใครไม่ทอดสื่อใครไม่ถอดเลยหลานนกะก็ でいまし หน้าตาแบบนี้ล่ีมาซื้อเขาขนมผู้ใดเนาะมาวางไว้เป็นตะแแ่บสื้อไทยไม่ท้อดีแบว่าจะไปที่ข้าไปยังมือก่อน ท้องเทพอ่ะเดี๋ยวสลยา่ทางไปสื่อ 24 <sum> 30บาทค่ะแวายูนีเดยฮานอยยี่บาทเนาะแต่บวกผมว่าเขาขึ้นเลยหรือเปล่าเพราะว่าบอด้คิดไรเงินเนาบัตรอะไรแกคือเออไรานั้นแต่ว่าคันว่าไม่้เข้าไปเฮดโอสิเน่ะเขาสิคิดเป็นสอเหตุสองเหตุกระเดนท่านกว่าจะเห็นงานอยูช่าขึ้นลงบี่ดีละอยหสิมาซีรีส์หลด เทงานไลยจ้าุอละในในงานสามเดือนียเลนงบปมาี่ดน้ต uh, uh, ุ uh. Uh, ียากระดุนเนี oh. ่เ um นี uh, ่วันเดียวกันหรอวันเดียวกันแต่ว่าจะยูซยูซังจุเอ็ันจุเจอันนี้ยูซังสอกเหะกัเพิ่ขอันนี้ชิไปใไปหาแไพี่เ็พอเอามาฝากมาแต่บ้านแบบนี้นเปเอาแค่เพื่อนเป็นคน้บนเด้อข่งจะประสาน้บนม่วงเมืองสุขุมวิท เดียวมันอการซุปมากอ้าวบ่แต่นี่กับบ um, ัณฑ์อบ้าน์โตเมื่อไงกับเมืองเท่ากันแหละเมืองแขวงจับปาะสาทคู่กันเมืองมุนเปลนระมุ่เมืองมุนอยู่คนละเมืองแต่ว่าแขวงเดียวเออแขวงเดียวแต่ว่าคือประหูจักมากกันหลายคนบ่กห่คนแห้งเลยใครเนว่ยวันนี้วันหยุดมันบ่กเมียนมันหยุดจะครหยุดกับ็อปสองคนจะถือวันหยุดบอกมอน โอ้เขาง,งานกันขึ้นเขาง,งานใหงานะคิดวนะ่เาหเหงานกะันคืนนะเดี๋ยวไปขอนะะจะมีมาวันหนึ่งคือพอมือวานเดี้ยวกันแต่ว่าเขาจะขเ,าเขาการดีกันหม่จาเอ้ยเข้าจักกันมากันเลาย เป็นมะพร้าวแล้วเรฉันไม่ตันต่อเือเคียวมันจะตัวข้าที่นหเ,เพชรอยเบอร์ไหนตําเพชรเพชรเพชรหลายอย่างมันโผล่กัน้อ,อนไปคอแคบแคบอ,อ,อร่อยไม่ซ้ำจำสูตร dạy xay một cái giải phóng sai bước hai mình tìm ra một cái món chứa cái món cái này hai một cái món chứa tầm tầm một cái món chứa một cái món cái cho chứa ตับมะฮงจ้นแล้วลืมถอดไข่ปลาซ่าถอดแล้ววะนี่ถอดแล้วมาเด้อกินข้าวเศร้าน้ำตาลมีสัมมิตละถอดตับมหุงล,ลืมเราจอเองถอดไข่แล้วมากินข้าวน้ำกันเด้อ